สวดแล้วดีฟังแล้วได้คาถาพระชิมพระลีมหาลาบหลวงปู่พิสดูธรรมจารีผู้ใดได้สวดหรือได้ฟังเป็นประจำชีวิตจะหมดทุกข์หมดโศกลวยไม่รู้ตัวเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภ มีลาบสก,การะมหาศาลดุดดังพระศีวลีเทละเจ้าออกบินธบาทนะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะัะ นะโมตาสาัสสะพะคาวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธาสาัสสะนะชาลีติประสิทธิลาภาปะสันนจิตตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสา สมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทาโนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนา สัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนาจิตตาสาัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะ พระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนะจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะ สัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัสน,นะจิตตาสัทาโหติ ปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาส ชาโหนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาลโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตา สัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิต ตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนาชาลีติประสิทธิลาภา ปสันนาจิตตาสัทธาหนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติ ประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสทาหุนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทธาหหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาลโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตาาตาสัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตาาตาสัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติ ปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาะวิกาละโพชนาะ อาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปะสันนะจิตตาสาัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมมาคตากาละโภชนาะ วิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนะชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมมาคตา กาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนาจิตตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสา สัมมาคตากาละโภชนาะวิกาลโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะ สัพเพทิสาสัมมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะ พะหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปะสน,นะจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะ สัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพทิสาสัมาคตากาลโภชนาะวิกาลโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาัทาโนติ ปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาะวิกาละโพชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตา สัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาลโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปะสันนะจิต ตาสะทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภา ปสันนะจิตาาตาสทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติ ประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสทาหุนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาลโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตาาตาสัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติ ปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัณนจิตตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนะนาพระหูชนะนาสัพเพทิสาสัมมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะ อาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมมาคตากาละโภชนาะ วิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทาโนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมมาคตา กาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสา สัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนา สัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะ พระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัสน,นะจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะ สัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัสน,นะจิตตาสาัทาโหติ ปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาะวิกาละโพชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาส ธาโหนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาลโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตา สัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิต ตาสาตัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนาชาลีติประสิทธิลาภา ปสันนะจิตตาสัทหนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาวิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติ ประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสทาหุนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทธาหหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสัทาหหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นาชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ นชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตาาตาสัทธาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติ ปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปะสันนจิตตาสัทาโนติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนะนาสัพเพทิสาสัมมาคตากาละโพชนาะวิกาละโพชนาะ อาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมมาคตากาละโภชนาะ วิกาละโพชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมมาคตา กาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัสน,นะจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสา สมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนา สัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปะสน,นะจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาะ พระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาลโภชนาอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาสาตัทาโหติปิยังมะมะ สัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาะวิกาละโภชนาะอาคตฉันติปิยังมะมะณชาลีติประสิทธิลาภาปสัสน,นะจิตตาสาัทาโหติ ปิยังมะมะสัพเพชนาะพระหูชนาะสัพเพทิสาสัมาคตากาละโพชนาะวิกาลโพชนาะอาคัตฉันติปิยังมะมะนชาลีติประสิทธิลาภาปสันนจิตตาส ธาโหนติปิยังมะมะสัพเพชนาพระหูชนาสัพเพทิสาสัมาคตากาละโภชนาวิกาละโภชนาอาคัตฉันติปิยังมะมะ